สวัสดีค่ะ
มากี่ท่านคะ
สองท่านค่ะ
เชิญด้านใน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
แล้วเป็นเครื่องดื่มเย็นๆทานก่อนไหมคะดูก่อนได้
ค่ะ เดี๋ยวขอ ดูนิดนึงค่ะ
แตงโมปั่นหรือชามะนาวเย็นนะ
ค่ะ ขอเป็นแตงโมปั่นละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอรอเพื่อนนิดนึงก่อนละกัน ขอเป็นน้ำก่อนละกัน
ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะดูก่อนได้
ขอบคุณนะคะ อ้าวอาจารย์สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BU Academic Talk นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราออกนอกสถานที่ค่ะ มาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เพื่อเรามีนัดหมายนะคะ ที่จะพูดคุยกับอาจารย์คนเก่งของเราอีกท่านหนึ่งที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพภาคภูมิใจนะคะ อันนี้นั่งอยู่กับอาจารย์แล้วค่ะ อาจารย์ Akkharaphong Eksiri นะคะ อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เดี๋ยวยังไงมาลองพูดคุยถึงแรงบันดาลใจพูดคุยถึงในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆของทางหุ่นยนต์นะคะ ที่อาจารย์พัฒนาขึ้นนะคะ แต่ยังไงก็ตามก่อนที่เราจะพูดคุยกันเดี๋ยวขออนุญาตสั่งอาหารทานกันสักนิดนึงนะคะ
ครับ
ขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเมื่อกี้สั่งแตงโมปั่นไปนะคะ แล้วก็ขอเป็น อาจารย์รับอะไรบ้างคะ
ขอเป็นง่ายๆแล้วกันขอเป็นชาร้อน
ค่ะเอาเป็น ชา
ชาร้อน
ร้อน
<laughs> ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนของอาหารขอเป็นเป็ดย่างที่เล็ก
เป็ดย่างจานเล็ก
ค่ะ แล้วก็บะหมี่หยกนะคะอาจารย์
ครับ
สองก้อนนะคะ
สองก้อนค่ะ แล้วก็ขอเป็น ลูกชิ้น MK ค่ะ
เป็นลูกชิ้น MK หนึ่งที่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นหมูสไลด์ค่ะ
หมูสไลด์ค่ะ
เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะคะ
ขออนุญาตทวนรายการอาหารที่สั่งนะคะจะมีหมูสไลด์ลูกชิ้น MK เป็ดย่างจานเล็กบะหมี่หยกสองก้อนนะคะแล้วก็เป็นชาร้อนหนึ่งที่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กรุณารอรายการอาหารที่สั่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บะหมี่หยก 113 นะคะ เสิร์ฟที่โต๊ะ 113ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องบอทค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟ บะหมี่หยกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจาก ก่อนดีไหมคะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวทานกันสักนิดนึงก่อน
ทานไปคุยไป
ค่ะได้ค่ะ อาจารย์ตามสบายเลยนะคะเดี๋ยว เริ่มต้นเลยอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าที่มาที่ไปของตัวหุ่นยนต์ตัวเนี้ยค่ะมันมาได้ยังไงมีแรงบันดาลใจยังไงคะ
<laughs> ครับ ถ้าพูดถึงว่าโครงการหุ่นยนต์ของ
ขออนุญาตน้ำยังไม่เดือด
คณะวิศวะเนี่ยมันเป็นมายังไงเนี่ยคงต้อง เริ่มจากประธาน MK ท่านประธาน MK
อืม
ท่านมีดำริว่าไหนลองเอาหุ่นยนต์มาใช้ในร้านซิ
ค่ะ
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผู้ประสานงานของ
ค่ะ
MK เนี่ยเขาก็ไปมองหา ปาร์ตี้ต่างๆที่จะมาร่วม
อืม
พัฒนาหุ่นยนต์
ค่ะ
ก็บังเอิญว่า ทางห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์ของวิศวะเนี่ย เป็นเรียกว่าชำนาญด้านหุ่นยนต์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ผู้ประสานงานเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับมหาลัยกรุงเทพอยู่แล้วก็คือเป็นศิษย์เก่า
อ๋อ
นะครับเป็นศิษย์เก่าแบบเรียกว่ารักมหาลัยมากนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตเอ่ยนามคุณสุชาตินะครับ
ค่ะ
ก็ เข้ามาติดต่อเรานะครับแล้วก็ให้เราลองพัฒนาหุ่นยนต์กันขึ้นนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยนะครับ
อืม แล้วเรากับหน้าตาหรือกับแบบ รูปร่างลักษณะต่างๆของหุ่นยนต์เนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ พอพูดถึงหน้าตานี่
มายังไงคะ
เราทำกันมาตั้งแต่ปี52
ค่ะ
ปัจจุบันก็ปี56นะครับก็ 4-5 ปี ก็เรียกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหน้าตามาหลายรูปแบบ
ค่ะ
สรุปสุดท้ายก็คือมาจบที่ตรงที่เราเห็นเมื่อกี้ที่หุ่นยนต์เข้ามาเสิร์ฟเนี่ย ก็คือว่าเราอยากจะให้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นเหมือนพนักงานเสิร์ฟ
อืม
ก็เรียกว่าถอดแบบชุดของพนักงานเสิร์ฟมาเลยแต่ว่าให้มันมีความผสมผสานระหว่าง คำว่าหุ่นยนต์กับพนักงานเสิร์ฟเหมือนเดิม
คือเหมือนให้เป็นตัวคนจริงๆ
ใช่ ก็คือตรงส่วนเนี้ย
อืม
ลูกค้าเองเนี่ยจะตอบสนองได้ ดีกว่าเพราะว่าคุ้นเคยกับอะไรที่เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแบบ
ค่ะ
หุ่นยนต์ประหลาดๆหน้าตา เหนือจินตนาการเนี่ย ลูกค้าเองเนี่ยอาจจะตอบสนองได้ ไม่มากนักนะครับนั่นคือเป็นจุดที่เรา
อืม
ใช้ในการตัดสินใจว่าทำไมหน้าตาหุ่นยนต์ต้องออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเรื่องของตัวฟังก์ชันของตัวหุ่นยนต์สักนิดหนึ่งนะคะว่าเอาตั้งแต่ตอนที่ประกอบเลยก็ได้อาจจะเป็นเทคนิคทางด้านของวิศวกรรมสักนิดหนึ่งแล้วค่อยเล่าถึงในเรื่องของในแง่ของการ
ครับ อืม
สั่งงานอะนะคะ
โอเค ดีเลยครับก็ประเด็นทางด้านวิศวกรรมที่สำคัญมากที่สุดอันดับแรกเลยคือ เนื่องจากว่าหุ่นยนต์เราเนี่ยมันต้องทำงานใกล้ชิดกับคน
ค่ะ
เรียกว่าเดินอยู่กับคน
อืม
นะครับทำงานอยู่กับมนุษย์ทุกวันเลยสิ่งแรกเลยคือความปลอดภัยเพราะงั้นเนี่ย ในเชิงวิศวกรรมเนี่ยเราต้องออกแบบไม่ว่าจะเป็นกลไกวงจรโปรแกรมทั้งทุกอย่าง
ค่ะ
ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ อย่างเช่นว่า กำลังขับของมอเตอร์เนี่ยก็ไม่ต้องมาก
ค่ะ
นะครับเอาแค่พอที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปได้
ค่ะ
นะครับไม่ทำอันตรายบาดเจ็บกับ ทั้งพนักงานในร้านเองหรือลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับคือประเด็นสำคัญด้านวิศวะนะครับส่วน
อืม
ภายนอกเนี่ย แน่นอนเราก็ต้องคำนึงถึง ความปลอดภัยเช่นกัน ผิว skin ภายนอกนะครับที่เราจะใช้เป็นพลาสติก ABS นะครับแล้วก็เป็น สีที่เป็นเกรดของอาหาร
แล้วลักษณะพิเศษของมันคือยังไงคะไอ้ตัวพวกวัสดุภายนอกที่อาจารย์ใช้คือนอกเหนือจากความปลอดภัยแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ก็พิเศษตรงที่เราเลือกใช้สีที่ ปลอดภัยต่อ
ผู้บริโภคอ๋อ
การสัมผัส นะครับเพราะว่า
ค่ะ
หุ่นเราเนี่ยเด็กๆจะชื่นชอบอยู่แล้วมาสัมผัสมาจับมาต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง
ค่ะ
MK เองเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐาน ของ เรียก food มาตรฐานเรื่องการอาหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสีที่ ปลอดภัยนะครับไม่ติดมือ
อืม
แล้วก็ให้เด็กๆเข้าไป โดนลิ้นโดนปากตัวเองแล้วเป็นอันตรายเราจะคำนึงถึงจุดนี้นะครับ
ค่ะอืม
ส่วนฟีเจอร์อื่นของหุ่นเราเนี่ย นอกจากมันจะ พูดได้นะครับ
ค่ะ
มีสีของแสงที่เปลี่ยนแปลงได้ตามวันเทศกาลต่างๆนะครับไม่เช่นอย่างเช่นว่าวัน
ค่ะ
สงกรานต์วันวาเลนไทน์วันพ่อวันแม่อะไรเงี้ยหุ่นยนต์จะปรับโดยอัตโนมัติ ทั้งสีแล้วก็ทั้งเสียงเพลงที่จะ เปิดตอนที่จะเดินมาเสิร์ฟนอกจากนั้นเนี่ยเราก็คำนึงถึง
ค่ะ
ลูกค้าหลากหลาย เชื้อชาติด้วย
อื
<laughs> เราก็จะทำให้4ภาษานะครับก็จะมีไทยมีจีนมีญี่ปุ่นแล้วก็มีอังกฤษ
ม ค่ะ อ๋อ
ครับซึ่งพนักงานคนที่เขาควบคุมหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าโต๊ะนี้น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะโต๊ะนี้จะเป็น
ค่ะ
อังกฤษนะอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นฟีเจอร์หลักๆที่เราทำเอาไว้
ค่ะแล้วด้วยตัวโปรแกรมล่ะคะทำไม
ครับ ครับ
อาจารย์ได้มีการเซตหรือว่าได้มีการเขียนโปรแกรมในลักษณะยังไงบ้าง
โปรแกรมอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับ ทางทีมงานของเราเนี่ยได้พัฒนาโปรแกรมขึ้นมาเอง
ค่ะ
นะครับเรียกว่าเราใช้ชื่อภาษานี้ว่า ภาษา BURL นะครับย่อมาจาก
มันคืออะไรคะ
Bangkok University Robot Language
อืม
ซึ่งภาษานั้นเป็นภาษาไทยเลยครับ <laughs> เรียกว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเราเขียนสั่งงานด้วยภาษาไทยอย่างเช่นว่าเดินหน้า
ค่ะ
หยุด แกว่งแขนเสิร์ฟอาหารเราใช้อย่างนี้เลยนะครับเป็นภาษาไทยเลย
ค่ะ อ๋อ
ครับนี่คือความพิเศษที่เราพัฒนากันขึ้นนะครับ
ขอ ขออนุญาต
<laughs> เราคุยกันเพลินเลย
เราคุยกันเพลินนิดนึงค่ะแต่ว่าขอ
<laughs> เราต้อง เพิ่มพลังนิดนึง
เติมพลังสักนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะแล้วอย่างในแง่ของตัว
ได้
process ในการใช้งานล่ะคะคือ
ครับ
อย่างทางอาจารย์ต้องมาติดตั้งกับทาง MK มันมีเหมือนกับเครื่องมือหรืออุปกรณ์อะไรอย่างอื่นที่ต้องเสริมขึ้นมาในแง่ของการที่จะบังคับหุ่นยนต์ในการใช้งานไหมคะ
อ๋อ ทางส่วนนี้เนี่ยหลังจากที่หุ่นยนต์เราพัฒนาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเอามาทดลองใช้ที่ร้าน
อืม
ซึ่งอุปกรณ์ control ที่ว่าเนี่ยเราจะใช้เป็นแท็บเล็ต เป็นสมาร์ทโฟนธรรมดาก็ได้ครับยังอะไรก็ได้ที่เป็น ตระกูลสมาร์ทโฟน เราจะติดตั้งโปรแกรมที่เราทำเอาไว้ใส่ไปในนั้น
อืม
แล้วจากนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญ step ต่อจากนั้นก็คือ เราต้องฝึกอบรม
พนักงานค่ะ
ใช่ครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากมันการเอาหุ่นมาใช้งานที่ร้านเนี่ยเพียงแค่สร้างหุ่นให้เสร็จเนี่ยเป็นเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ว่าการจัดการในร้านการอบรมพนักงาน เอาหุ่นมาทำงานกับคนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่อีกครึ่งทางเลยก็ว่าได้
มีการกำหนดไหมคะว่าต้องเป็นพนักงานคนนี้เท่านั้นหรือต้องระดับนี้เท่านั้น
มีนิดหนึ่งครับเพราะว่าต้องเป็นคนที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีอยู่บ้าง นะครับเพื่อความสะดวกในการสั่งงานหุ่นยนต์
อืม
อย่างสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่เองเนี่ย ทางผู้จัดการเขาก็คัดเลือกจากผู้ที่ เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ทางด้านการใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับมาให้เป็นผู้ควบคุมหุ่นยนต์เพื่อความสะดวกในการ
อืม อืม
อบรมเพื่อความสะดวกในการใช้งานเวลาเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยพนักงานเขาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้คือต้องมีการคำสั่งอะไรพิเศษไหมคะคือตัวโดยตัวพนักงานพอเวลาสมมุติว่าสั่งไปแล้วว่าต้องการเป็นเป็ดย่าง
ครับ
ค่ะแล้วก็คือพนักงานเขาก็จะไปใส่ข้อมูลยังไงให้กับหุ่นยนต์น่ะค่ะ
อ๋อ ตรงส่วนนี้เนี่ยพอ พนักงานเขารู้แล้วว่าเขาจะไปเสิร์ฟอะไรเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะเอาอาหารใส่ในตัวหุ่นเสร็จแล้วในตัวอุปกรณ์
อืม
สั่งการหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีหน้าจอที่ให้เราเลือกว่าเราจะไปเสิร์ฟอะไรอย่างเช่นของเราเนี่ยมีเป็ดย่างมีหมี่หยกเขาก็จะเลือกเป็นเป็ดย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเขาก็จะใส่หมายเลขโต๊ะนะครับหมายเลขโต๊ะที่เรานั่งกันอยู่
ค่ะ อืม
จากนั้นเนี่ยหุ่นยนต์ก็จะมาเสิร์ฟเองโดยอัตโนมัติแล้วก็
ค่ะ
หลังจากเสิร์ฟเสร็จก็จะกลับไปที่จุดเริ่มต้นใหม่โดยอัตโนมัติเช่นกัน
อ้าวแล้วเขาไม่หลงเหรอคะอย่างสมมุติว่าโอเคทราบแล้วตอนนี้โต๊ะเป็นโต๊ะที่113ใช่ไหมคะโอเคหุ่นยนต์ทราบ113 แล้วคือแล้วเขาจะเดินมายังไงอะคะถึงจะมาถึงโต๊ะเรา
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ที่ร้านเราเนี่ยที่ร้านเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยจะมีเส้นนะครับเส้นนำทาง
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเส้นสติกเกอร์สีขาวดำธรรมดาหุ่นเขาก็จะมองตามเส้นสีขาวดำนี่แหละครับ
อื ม ค่ะ
ใช้เป็นตัวนำทางมาที่โต๊ะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแผ่นที่เรียกว่าแผ่น RFID
อ
นะครับเพื่อช่วยระบุตำแหน่งอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะถึงแยกนี้แล้วต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวาหรือว่าถึงโต๊ะหรือยังนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยระบุตำแหน่งอยู่ครับ
ืม อืมซึ่ง อันนี้คืออย่างตอนนี้ที่เห็นในร้านก็คือ
ครับ
นี่คืออาจารย์ต้องเข้ามาเซตทุกอย่างให้เรียบร้อย
ใช่ครับ ไม่ใช่ผมคนเดียวต้องมีทีม <laughs> ก็
ก็คืออาจารย์จากคณะวิศวกรรม
ใช่ครับก็มีอาจารย์จากคณะวิศวะ4-5คนนะครับแล้วก็เด็กๆนักศึกษาด้วยเข้ามาช่วยกันเซตมาติดเส้นสติกเกอร์มาติดแผ่น
ค่ะ อืม
RFID ที่ร้านนะครับมาช่วยโปรแกรมมาช่วยทำทุกอย่างที่ร้านครับ
อืม ค่ะ แล้วอาจารย์มีแผนในการที่จะพัฒนางานต่อไปยังไงไหมคะ
ครับ อ๋อ
กับจากหุ่นยนต์ตรงเนี้ยค่ะ
ครับมีแน่นอนครับก็คือ หลังจากที่เราใช้งานหุ่นมาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็ประมาณ4-5ปี
ค่ะ
สิ่งแรกเลยที่ทางร้าน ขอเลยก็คือว่า ขอให้เส้นสติกเกอร์ขาวดำเนี่ยหายไปได้ไหม <chuckles>
อ๋อเพราะมันทำให้ไม่สวย
เพราะว่ามันทำให้ไม่สวยงาม
แล้วมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ซึ่งเราก็ ซึ่งเราก็พัฒนาไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็
อืม
ไม่ได้ใช้เส้นสติกเกอร์นำทางอีกต่อไปแล้ว เราใช้ระบบพิเศษ
อืม
อันนี้จะขออุบไว้ก่อน แต่ถ้าใครอยากจะเห็นเนี่ย ให้ไปดูที่ร้าน MK สาขา Imagine Village ที่มหาลัยกรุงเทพ สาขานั้นจะไม่ได้ใช้เส้นสติกเกอร์แล้ว
เด ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเฉลยที่นั่นแล้วกันว่าเขาใช้
ได้ค่ะ
เทคนิคอะไร
ได้ค่ะ แต่คือเริ่มใช้แล้ว
เริ่มใช้จริงแล้วเส้นสติกเกอร์หายไปแล้ว
ใช่ไหมคะ โอเค
นะครับ
อ๋อแล้วกับ feedback ล่ะคะอาจารย์เป็นยังไงบ้างที่หลังจากที่เอาหุ่นยนต์มาใช้ตรงนี้แล้ว
โอ้ feedback นี่เรียกว่า คุ้มเหนื่อย
คุ้มเหนื่อยหายเหนื่อยเลยใช่เปล่าคะ
<laughs> หายเหนื่อยเลยครับหายเหนื่อยเลย
ขอโทษค่ะอาจารย์ใช้เวลาในการพัฒนาตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นานเท่าไรคะ
ถ้าต่อตัวนะครับ ก็ประมาณ
ค่ะ
6-7 เดือนต่อตัว ซึ่งเราทำกันมา
อืม
5 ตัวแล้ว
ซึ่งรวมถึงในการตั้งแต่ต้นกระบวนการตั้งแต่เขียนโปรแกรมคือถูก
คือตั้งแต่เริ่มดีไซน์
คือเหมือนแบบ ค่ะ
คอนเซปต์ตั้งแต่เริ่มมาระดมสมองเรื่องคอนเซปต์กันเนี่ย
อืม ค่ะ
ไล่มาจนถึงจนเป็นตัวเนี่ย 6-7 เดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเสร็จ
ขอย้อนกลับไป
<chuckles>
feedback สักนิดหนึ่งพอดีเมื่อกี้ขัดจังหวะอาจารย์ค่ะเป็นยังไงบ้างคะที่บอกว่าคุ้มหายเหนื่อย
อ๋อครับครับ ก็มันจะมีหลายลูกค้าหลายประเภท อย่างเช่นถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยจะชอบมาก
ค่ะ
ครับพอเห็นหุ่นมาเนี่ยจะเรียกว่าวิ่งเข้าไปหาเลยทั้งกอด
ขอถ่ายรูปอะไร <chuckles>
ขอถ่ายรูป
อืม
ลูกค้าวัยรุ่นหน่อยก็จะขอถ่ายรูปตามโต๊ะอยู่แล้วอันนี้เป็นปกติ
ค่ะ
ลูกค้าที่เป็นต่างประเทศก็ ไม่แพ้คนไทยหุ่นเดินมานี่ควักมือถือมาถ่ายรูปกันแทบไม่ทัน <chuckles> นะครับแต่ที่ผมประทับใจที่สุดเลยก็น่าจะเป็น
อืม อื มค่ะ
มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ
คุณแม่เขามาเห็น แล้วเขาก็ชอบมากแล้วก็มาพูดคุยกับเราว่าทำกันเองเหรอคนไทยทำเหรอนู่นนี่นั่นเขาประทับใจมากเสร็จแล้ว วันถัดมาเขาพาลูกเข้ามาด้วย
อืม
วันที่สองติดติดกันเลย
เพื่อมาหา
<chuckles> เพื่อมาหาหุ่นยนต์แล้วก็มาอธิบายเนี่ยลูกหุ่นยนต์นะคนไทยทำเองนะอย่างนี้อย่างนี้
น้องบอต <chuckles> อืม ค่ะ
วันที่สาม พาคุณพ่อมาด้วยพ่อแม่ลูกครบเลยทีนี้ <chuckles> เรียกว่าเป็นจุดที่ เราหายเหนื่อยที่สุดเพราะว่าทำให้ เด็กๆเนี่ย
มีความสุข
ได้เห็นว่าเฮ้ย คนไทยทำได้
อืม
เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กๆนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่ประทับใจที่สุดเลย <chuckles> นะครับครับ
ค่ะอาจารย์คะเผื่อท่านไหนแวะมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเอาเซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นหลักก่อนแล้วกันนะคะเนื่องจากว่าสถานที่ที่เราถ่ายทำถ้าอยากจะมาเจอน้องบอทเนี่ยค่ะจะมาเจอได้ในช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ครับได้ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเขาจะปล่อยเป็น3ช่วงเป็นช่วงก่อนเที่ยงนะครับช่วงบ่ายแก่ๆนิดๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าบ่ายอ่อนๆประมาณบ่าย2บ่าย3เสร็จแล้วก็ตอนเย็นอีกทีหนึ่งจะมี 3รอบนะครับเพราะว่าปล่อยทั้งวันคงไม่ไหวเพราะว่า
ค่ะ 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 ไม่ไหวน้องบอทเหนื่อย
ต้องให้ พักผ่อนแล้ว ชาร์จแบตบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะโอเคก็ยังไงก็อย่าลืมแวะมานะคะถ้าสมมติใครท่านใดมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็แวะมาที่
ครับ
MK Restaurant นะคะตามช่วงเวลาที่อาจารย์บอกนะคะเผื่อจะได้มาพบกับน้องบอทแล้วก็จะได้ดูถึง ความสามารถของน้องบอทด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะได้เห็นความสามารถของทางอาจารย์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรานะคะที่ได้ พัฒนาตัวน้อง robot ตัวนี้ขึ้นมานะคะยังไงวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์อัครพงศ์มากๆนะคะ
ครับยินดีครับครับขอบคุณครับ
ที่กรุณาให้เกียรติกับรายการของ BU Academic Talk นะคะเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับรายการ BU Academic Talk นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ